ในป่าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก กลับไร้ผู้คนสัญจรไปมา หรือแม้แต่ชาวบ้านที่มักเข้าไปหาของป่าเพื่อยังชีพ เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะย่างกรายเข้ามาในบริเวณนี้ เหตุผลนั้นซ่อนอยู่ในตำนานที่เล่าขานกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ว่ากันว่าภายในป่าแห่งนี้ มีบ้านร้างหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เจ้าของบ้านซึ่งเป็นหญิงชราผู้มั่งคั่ง ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน และเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น โดยไม่ยอมปล่อยมือจากสมบัติ แม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดแล้วก็ตาม ไหนว่าบ้านร้างกลางป่าที่มึงว่า กูเดินมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นสักหลัง ใจเย็นๆก่อนสิวะ วนไปได้ มึงแค่เดินตามกูมาก็พอ ถ้าไม่เจอกูว่าเรากลับกันเถอะ ดึกแล้วกลัวมอเตอร์ไซค์หายว่ะ จอดไว้ปากทางเข้าป่าด้วย มึงกลัวมอเตอร์ไซค์หายหรือกลัวผีกันแน่วะ มึงจะกลับก็กลับไปคนเดียวไอ้เกม กูจะไม่ไปไหน จนกว่ากูจะเห็นบ้านผีสิงกลางป่านี่จริงๆ แววตาและท่าทางของบอลดูมุ่งมั่นและจริงจังเป็นอย่างมาก ปกติแล้วเขาเป็นคนที่ใจร้อนอยู่แล้ว และเมื่อมีโอมเพื่อนช่างยุแยงคอยเติมไฟอยู่ข้างๆ ก็ทำให้บอลนั้นไม่เคยฟังคำเตือนของใคร ด้วยนิสัยดื้อรั้นและความท้าทายไม่เกรงกลัวสิ่งใด บอลและโอมมักจะทดลองสิ่งแปลกๆ รวมไปถึงการศึกษาที่เกี่ยวกับคุณไสยและมนต์สะกดผี ถึงขั้นเดินทางไปเรียนกับหมอเขมรมาแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่ได้ร่ำเรียนวิชามาพอเป็นพิธี กิจกรรมยามว่างของพวกเขาก็คงเต็มไปด้วยการล่าท้าผี และการลองของในสถานที่ลึกลับต่างๆ และครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน ทั้งสองพากันลากเกม เพื่อนอีกคนที่มักถูกล้อว่าใจปลาซิว ให้เข้าป่ามาด้วยกันในยามค่ำคืนดึกสงัด ทั้งหมดเริ่มจากบอลที่ได้ยินตำนาน เรื่องของบ้านร้างกลางป่า บ้านไม้เก่าเสาโยกกลางป่าที่ว่ากันว่ามีประวัติอันน่าสะพรึง ตั้งแต่เดินเข้ามาจากปากทาง มีเสียงสัตว์ป่าดังก้องรอบด้าน ทั้งเสียงแมลงและนกในยามค่ำคืน แต่ยิ่งพวกเขาเดินลึกเข้าไป เสียงเหล่านั้นกลับค่อยๆเงียบหายไป จนเหลือเพียงความเงียบงันที่ชวนอึดอัด อากาศรอบตัวเริ่มเย็นเยือก และมีหมอกบางๆลอยคลุ้งปกคลุมอยู่ เกมที่มักโดนว่าอ่อนแอและใจเสาะต้องยอมมากับเพื่อนทั้งสองเพราะความเป็นห่วงเพื่อนแม้จะหวาดกลัวจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแต่เขาก็ยังตามบอลและโอมเข้ามาในป่าแห่งนี้ โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้านั้นจะน่ากลัวยิ่งกว่าตำนานที่พวกเขาเคยได้ยินมา กูว่าเรามาถึงแล้วว่ะ โอมพูดขึ้นพร้อมกับมองไปที่แสงไฟฉายกระทบ ซึ่งสิ่งตรงหน้านั้นก็เป็นบ้านไม้สองชั้นสภาพเก่าทรุดโทรมแทบจะเป็นเศษซากได้ภายในบริเวณนั้นรกทึบถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และหยักใยอันแสดงให้เห็นว่าไม่มีผู้ใดอาศัยอยู่มานับทศวรรษ ไปไอ้โอมมึงกับกูขึ้นไปชั้นบนไอ้เกมมันป๊อตก็ให้มันอยู่ชั้นล่างนี่แหละ ฮ่าฮ่าเออเอองั้นมึงก็ยืนเฝ้าอยู่ที่นี่นะ ทั้งสองพูดพร้อมหัวเราะเยาะเกมที่ยืนนิ่งราวกับหุ่นปั้นพร้อมกับเดินขึ้นไปที่ด้านบนสำรวจตัวบ้านไปเรื่อยๆทั้งยังพูดจาท้าทายหัวเราะคิกคักกันสนุกสนานโดยไม่รู้ว่ามีสายตาสีแดงก่ำเต็มไปด้วยโทสะกำลังจ้องมองพวกเขามาจากมุมมืดของบ้าน กูว่าชาวบ้านพากันหลอกแน่ๆอยู่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีผีสักตัวเลย หายหัวไปไหนกันหมด ไปลงนรกหมดแล้วมั้ง <laughs> ถ้าจะจริงอย่างมึงว่างั้นพวกเราก็กลับกันเถอะอยู่ไปก็เสียเวลาเปล่าๆในขณะที่ทั้งสองกำลังชวนกันกลับและเตรียมหันหลังเดินลงจากชั้นสองของบ้าน จู่ๆบนหลังคาที่ผุพัง ก็มีเสียงตึงตังดังขึ้นคล้ายกับคนเหยียบวิ่งอยู่บนนั้นทั้งสองจึงหันมามองหน้ากันก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นสิ่งที่พวกตนกำลังรออยู่อย่างแน่นอน มาแล้วเหรอกูรอตั้งนาน มาให้กูดูหน่อยสิว่าเฮี้ยนอย่างที่เขาว่ากันไหม <laughs> ทันทีที่บอลพูดจบประโยค เสียงวิ่งบนหลังคาก็เงียบลงทันที และเสียงที่ตามมาก็คือ เสียงไม้กระดานที่ดังลั่นเอียดอาดแล้วก็มีสิ่งหนักหน่วงเดินอยู่บนบ้านเก่าๆตามมาด้วยร่างสีดำทะมึนของหญิงชราผู้มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลผุพองของน้ำเลือดและน้ำหนองตาของเธอเป็นสีแดงฉานเหมือนโลหิตจ้องมองมาที่ทั้งคู่ด้วยความโหดเหี้ยมและยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกเมื่อเธอสยะยิ้มขึ้นมาอย่างชั่วร้าย
ล้นหาที่ตายกันดีนักนะพวกมึง
ผีชุดดำที่เสื้อผ้าขาดลุงลิงพูดคำรามเสียงลั่นพร้อมกับกระโจนเข้ามาบีบคอโอมโดยไม่ทันได้ตั้งตัว ทำให้บอลที่ยืนอยู่ข้างๆสติแทบหลุดก่อนจะรีบดึงมีดหมอประจำตัวที่หมอผีเคยให้ติดตัวไว้ออกมาจากเอว
ของกระจอกแบบนั้นทำอะไรกูไม่ได้หรอก
จากนั้นผีชุดดำก็สะบัดแขนออกไปเพียงนิดเดียวแต่ก็มีพลังมากพอที่จะทำให้ร่างของบอลนั้นกระเด็นออกไปหลายเมตรจนชนกับผนังไม้ชช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยไอ้บอลรีบๆลุกมาช่วยกูเร็วเข้า
เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลยทำไมตอนนี้ร้องไห้ให้เพื่อนช่วยเสียแล้วล่ะไหนมึงมีของดีอะไรเอาออกมาอีก
เสียงหัวเราะชอบใจของผียายชราชุดดำดังลั่นไปทั่วบริเวณมือที่ใช้บีบคอของโอมเองก็กดแรงลงเรื่อยๆจนชายหนุ่มถึงกับตาเหลือกหายใจแทบไม่ออก อย่าทำเพื่อนกูนะออกไปออกไป เกมที่ยืนรออยู่ข้างนอกรับรู้ถึงความผิดปกติมาได้สักพักแล้วจึงรีบวิ่งขึ้นมาแล้วก็พบว่าตอนนี้เพื่อนทั้งสองกำลังโดนผีไล่เล่นงานอยู่จึงรีบหยิบเอาคดข้าวสารดำที่ตนเตรียมมาเพื่อป้องกันภูตผีขึ้นมาแล้วก็ซัดไปที่ผีชุดดำนั้น เสียงร้องโหยหวนดังด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคนบอลที่กำลังจะหยิบควายธนูขึ้นมาจึงหยุดชะงักลงรีบเดินเข้าไปต่อว่าเพื่อนด้วยความไม่พอใจเพราะรู้สึกเสียหน้าที่ถูกคนขี้ขลาดแบบเกมเข้ามาช่วยเอาไว้ มึงจะเข้ามาแสทำไมไอ้เกม กูกำลังจะจัดการมันได้แล้วแท้ๆจะไม่ให้กูยุ่งได้ยังไงไอ้โอมมันโดนเล่นซะขนาดนั้น มึงไม่ต้องทำมาเป็นพูดดีอยากจะเอาไว้โม้ให้คนอื่นฟังนะสิว่าสามารถปราบผีได้ เออมึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึง มึงอยากจะล่าท้าผีนักมึงก็ทำเป็นคนเดียวเลย เดี๋ยวกูพาไอ้โอมกลับบ้านก่อน มึงก้มดูสภาพมันสิ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้ว เมื่อพูดจบเกมก็พาร่างของโอมที่หายใจรวยรินออกมาจากบ้านปล่อยให้บอลตีอกชกลมอยู่คนเดียวในบ้านร้างแต่โดยร่างของโอมนั้นใหญ่โตกว่าตนมากจึงต้องใช้แรงไม่น้อยในการพยุงเพื่อนโอมเห็นดังนั้นจึงเอ่ยกับเพื่อนว่า มึงเอากูวางลงตรงนี้แหละอีกสักพักกูก็คงดีขึ้นแล้ว มึงไหวนะไอโอม ทั้งสองพูดคุยกันยังไม่ทันจบประโยคดีนะ ก็มีเสียงร้องดังลั่นออกมาจากบ้านและทันทีที่หันไปมองก็พบร่างอันคุ้นเคยของบอล ลอยละลิ้วออกมาจากบ้านตกลงมากระแทกพื้นจนถึงกับกระอักเลือด ไอ้บอล เกมวิ่งปลีเข้าไปหาเพื่อนในทันทีแต่ก็ไม่ไหวโดนเจ้าตัวผลักออกมาพร้อมร้องลั่นว่าไม่ต้องเข้ามายุ่ง และแล้วตรงหน้าของทั้งสองก็ปรากฏให้เห็นผียายชราชุดดำอีกครั้ง ตายยากนักนะมึงดีงั้นมาลองวิชากับกูหน่อย โอมอสังวิสุโลอุสาภุพะนะโมพุทธายะ อันตรายโยวินาสันตุ บอลลี่บริกรรมคาถาพร้อมกับโยนรูปปั้นควายธนูออกไป จากรูปปั้นดินสีดำก็กลับกลายเป็นร่างของควายตัวใหญ่สีดำทะมึนที่มีเขาอันแหลมคมดวงตาดูกลมโตสีแดงกำลังทำท่าทางราวกับจะขวิดชนผีชราชุดดำตรงหน้าให้แหลกกระจุย
พลังจิตอันน้อยนิดเช่นนี้ ยังกล้าเอามาใช้กับข้าอีกเหรอ
แล้วผียายแก่ชุดดำก็กระโดดเข้าฉีกกัดร่างของควายธนูอาคมจนกระทั่งสลายหายไปในทันที พวกมึงรีบหนีไปเดี๋ยวกูจะถ่วงเวลาไว้ให้ เกมพูดยังไม่ทันจะขาดคำผียายชราชุดดำหน้าตาน่ากลัวก็ปรากฏขึ้นมาที่ด้านหลังของเกมแล้วก็ใช้มือที่เหี่ยวย่น หักคอเกมหันไปคนละทิศคนละทาง ทั้งสองเบิกตาโพลงมองภาพตรงหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาภาพที่เพื่อนรักถูกหักคอพร้อมกับสายตาที่ยังคงเบิกกว้างทำเอาบอลและโอมแทบค้าง ไอ้เกม บอลและโอมตะโกนดังลั่นป่าพร้อมกันที่เบ้าตาเริ่มมีน้ำตาออกมาพร้อมกับความรู้สึกโกรธและเสียใจ ในตอนนั้นทั้งสองคนไม่ได้รู้สึกกลัวผียายแก่ชุดดำเลยแม้แต่น้อยเพราะถูกความโกรธเข้ามาแทนที่จนถึงกับอยากจะฆ่าให้ตายรอบสองแต่ก็รู้ดีว่าพวกตนนั้นไม่สามารถที่จะสู้ได้
ทีนี้ก็ถึงตาพวกมึงแล้ว
พูดจบก็กระโจนใส่ทั้งสองคนแต่ในตอนนั้นเองก็มีแสงสว่างวาบสีทองเปล่งประกายแผ่ออกมาจากตัวของทั้งสองคนจนผีชุดดำนั้นไม่สามารถเข้าไปทำร้ายได้ พอเถอะโยมหยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้ว เสียงเย็นทุ้มต่ำดังออกมาพร้อมกับเผยให้เห็น ร่างของพระธุดงค์รูปหนึ่งกำลังยืนสงบนิ่งอยู่
จะไปธุดงค์ก็ไปสิ อย่าสารแหน่เรื่องคนอื่น
อาตมาก็ไม่ได้อยากที่จะยุ่งหรอก แต่โยมกำลังจะฆ่าคนอีกแล้ว กี่ครั้งและกี่ศพแล้วที่โยมได้ฆ่าไป ตอนนี้มันถึงเวลา ที่โยมควรจะชดใช้กรรมในนรกแล้ว
ไม่ นรกอะไรกูไม่รู้จัก กูจะอยู่ของกูที่นี่ ที่นี่มันบ้านกู
เสียงตวาดยังคงดังสนั่นแต่พระธุดงค์ท่านก็ยังคงยืนนิ่งราวกับพระพุทธรูปไม่มีท่าทีที่จะกลัวผีร้ายตรงหน้าเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับสำรวมจิตใช้อภิญญาของท่านเปิดประตูนรกขึ้นมาจากพื้นดิน ทันใดนั้นเปลวไฟจากขุมนรกอันร้อนระอุก็ลุกโชติช่วงขึ้นมาเผาไหม้บ้านร้างและร่างของผีชราชุดดำจนมอดไหม้ จนกระทั่งร่างกายสลายไปพร้อมกับประตูนรกที่ถูกปิดลง หลวงตาหลวงตาช่วยเพื่อนผมด้วยครับ อาตมาช่วยให้คนตายฟื้นไม่ได้หรอกโยม ทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา โธ่ไอ้เกมพวกกูขอโทษ <laughs> อย่าเสียใจไปเลยนะโยม จิตสุดท้ายของเพื่อนโยมเป็นจิตที่ดีนะ ยอมเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อช่วยเพื่อน อย่างไรเสียเพื่อนของโยมก็มีสุคติเป็นที่ตั้ง ไม่เชื่อโยมก็ลองดูนี่ ทันใดนั้นที่ด้านหน้าของทั้งสองคนก็เกิดภาพนิมิตอันสุกสกาวขึ้นมา และท่ามกลางแสงสว่างนั้น ก็ปรากฏภาพของเกมที่ร่างกายเรืองแสงสว่างเต็มไปด้วยความสุขอันเอ่อล้นกำลังเดินทอดน่องไปในใจกลางของแสงสว่างนั้น หลังจากนี้ก็ขอให้พวกโยมทั้งสอง ตั้งมั่นในศีลธรรมอันดี อย่าได้ไปเบียดเบียนใครเข้าอีกล่ะ เสียงของพระธุดงค์ยังคงดังก้องในโสตประสาทไม่หายไปไหนเหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนสติจนในที่สุดทั้งบอลและโอมก็ได้ตัดสินใจที่จะบวชอุทิศบุญกุศล ให้กับเกมเพื่อนรักตลอดชีวิตโดยไม่คิดที่จะสึกอีกเลย